ภูมิใจในตัวลูกชายมาก เพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาจากไปเจอเจอกัน เป็นไงลูกไมเคิลแม่ลูกผูกจิต ชวนแม่กรึบไหมกรึบกรึบ
กรึบ เจ๊หนูแหม่มก็รู้มีผอฝรั่งเหมือนกัน
อ่าฮะ
คือหน้านี้หน้าเทศกาลเขาก็ต้องกรึบกันเออแต่ก็กินเหล้าแบบว่า
ก็ต้องกรึบนิดนึง เออเออ
สบายๆอยู่บ้านหนาวหนาว
ตามสบาย
ไมเคิลชอบของไทยไหมคะคุณพี่น้องเห็นใส่แบบว่ากางเกงผ้าขาวเมืองผ้าขาวม้าอย่างนี้
ไมเคิลเหรอ ใช่ แม่เอาไปฝากเกงเล
หมอนหมอนขิดด้วยหมอน
ผ้าขาวม้าเช้านะหมอนขวานเลยเป็นเล่น
อ๋อหมอนขวาน
ก็ชอบใช่ไหม
เป็นลิเกเลยแต่ถ่ายรูปมันมันไม่ให้ถ่ายรูป มันเอาไปไว้ในห้องห้องห้องไมเคิลเข้าไม่ได้
อ๋อเหรอ เพราะว่า
เข้าไปแล้วแม่จะหลงออกมาไม่ได้
เขาบอกอย่างนี้เหรอคะ
ลกมาก
เออเออเออเขาชอบอะไรไทยๆ
อายมันอาย ชอบไทยค่ะกินดีดี
ไม่ถอดเลยนะกางเกงอันนั้นน่ะไข่เค็มหมดแล้ว
เออมีสองตัว มีสองตัวเมา
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
พาไปสองตัว
แล้วก็กินข้าวทุกวัน
เออแปลกมากเลยอ่ะ
ทำสเต็กก็กินกับข้าวไส้กรอกก็กินกับข้าวทำหมูอบก็กินกับข้าว
ก็ลูกคนไทย
แม่แล้วก็มาชวนแม่กินบอกแม่อยากกินอาหารฝรั่งเข้าใจป่ะ
เพราะแม่เป็นฝรั่ง
แม่มาเมืองนอกแม่อยากกินอาหารฝรั่งเข้าใจไหมลูกแม่
เออกินข้าวมาทั้งปี
เดี๋ยวเออเดี๋ยวแม่กลับไปแม่ก็กินตลอดเว
อ๋อหม้อหุงข้าวนี่พี่หิ้วไปให้จากเมืองไทยป่ะคะหรือเขาซื้อที่นู่น
ไม่ไม่เข้าใจ อยู่ที่นั่นตั้งนานแล้วยี่สิบยี่สิบ
ตอนนี้เริ่ม
โอ้อยู่
กว่าปีแล้ว
เหลืองแล้วพอหุงทุกวัน
ยาว
กินทุกวัน
เริ่มเหลืองต้อง
อ๋อกิน
หุง
เปลี่ยนใหม่แล้ว
เยอะกินเยอะ
เอง
นะเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ได้แล้วนะ
นางหุงเองแล้วแล้วคนไทยมากเพราะพอคุยข้าวเสร็จ มันงับที่ที่ทัพพี
ว้าย
เวรกรรมฉันก็ไม่กล้าจะบอกมันเพราะฉันก็ทำไง
อ้าว
ไม่ไหวเลียแล้วเอาไว้เอาไว้เอาไว้ในโถ
อยู่ด้วยกี่วันอยู่ด้วยกี่วัน
สองอาทิตย์กว่า
อ๋อชื่นใจ
เอออยู่นานอยู่นานน้องเห็นมีเรื่องเล่า
ชื่นใจ
เขาก็ไม่ได้ว่าเขาจะแหมกรึบทุกวันหรอกบางวันเขาก็กินอย่างอื่น
เยอะ แหม
อย่ามาฉันเห็นแฮงทุกวัน
มีรูปทุกวันเดี๋ยววันนี้ไมเคิลเปิดช็อปเดี๋ยววันนี้
เห็น เห็นรูปทั้งลูกและแม่แฮงทุกวัน
ถูกเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าไมเคิลมาเนี่ยหนูจะพาไปเดินตรอกเล่าโจที่เชียงใหม่
อ๋อเหรอ
อ่ามีอะไร
เอ
มีอะไร
ดี
อที่นั่นมีทุกอย่างมีกระโปรงนะคะกระเป๋าลูกปัด
เดี๋ยว ลูกฉันเป็นผู้ชาย
ไม่
จะพาลูกฉันเข้าวงการอะไรให้ซื้อกระโปรง
อย่างนี้ อาจจะต้องซื้อกระโปรงไปฝากชะนีของเขา
อ๋อ
เออมีไหมมีไหมเออก็ปัดฝากชะนี
แหมพูดเรื่องนี้ฉันก็เป็นห่วงเพราะลูกไม่มีแฟนมาสองปีแล้ว
โอ้
ฉันก็
เออ
แปลก
ถามว่าเป็นอะไรทำไมไม่มีละลูกแฟนน่ะฮะ girlfriend ก็ต้องมีนะลูกก็อายุยี่สิบแปดแล้วแม่เป็นไรทำไมวุ่นวายกับเรื่อง
Girlfriend เหลือ
girlfriend เหลือ
girlfriend
เกิน
เกินแม่ก็เลยถามว่าหรือว่ายังไงแล้วว่าถ้าผมบอกว่าผมจะมี boyfriend ล่ะ
โอ้เจ้า
ไมเคิลของฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมจะดีใจไหม
แม่ เฮ้ยถามฉันก่อนไหม
ฉันว่า ฉันว่าเก้งกวางในเมืองไทยจะดีใจเออเออ
มันย้อนมันย้อน
เออไปแซวไปแซว
ไปไปอ่ะพาไปเที่ยว
ไม่ก็พาเอากระโปรงกระโปรงไปให้คนอื่นก็ได้อย่างนี้มีกระเป๋ามีลูกปัดอุปกรณ์กระเริงกระดุมกระดากะลา
กะลากะลาเอา
ได้หมด
กะลาเอา
กะลา
อะไรที่เป็นงานฝีมือที่นี่
กะลา ถูกต้อง
อ๋อทำจาก
มีหมดที่นี่
รับรองว่าที่นี่
กะลา
มีหมด
มีหมด ย่อมย่อมเลยแหละเจ๊ลองไปดู
ถ้าพูดถึงงาน handmade ที่เชียงใหม่นะครับคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ทุกถนนคนเดินเลยนะครับแต่ว่าใครจะรู้บ้างว่าที่เชียงใหม่เนี่ยเขาก็มีตลาดขายวัตถุดิบในการทำของ handmade เหมือนกันนะครับพ่อค้าแม่ขายเขาจะเรียกกันว่าตรอกเล่าโจบางคนก็เรียกกันว่าตลาดม้งนะครับซึ่งเป็นตรอกเล็กๆหลังตลาดวโรรสเปิดขายกันทั้งวันนะครับลักษณะเป็นตึกแถวที่เปิดขายชิ้นส่วนหรือว่าวัตถุดิบของคนเชียงใหม่มานานหลายสิบปีแล้วนะครับเดินเข้ามาก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะถ้าเกิดว่าจะเห็นพี่น้องชาวเขามานั่งเย็บนั่งปักของฝากของที่ระลึกกันอยู่ตามถนนแบบนี้นะครับ
กำลังเย็บเลยนะฮะเผ่าไหนเนี่ยคนนี้เผ่าไหน
อาเจ้า เผ่ามง
เผ่ามงเหรอ
เจ้า
แล้วแล้วลงมาอยู่ในเมืองหรือว่ายังอยู่ที่เขา
อยู่ที่จังคำพะเยา
ว้ายแล้วมาถึงนี่เลยเหรอคะ
เจ้า
อันนี้ทำอะไรคะเอาไว้ทำอะไร
เอาไปย่าเอ่อมัดผมไป
นี่เหรอ ยางมัดผม
มัดผม
โอ้ยอันนี้คือทำเองขายเองหรือว่าไปส่งคนอื่นอีกคะ
ส่งของเขา
อันนี้ไปส่งเท่าไหร่เนี่ยคะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดบาท
ค่ะ
เอาไปส่งลูกค้ายี่สิบแปดบาท
เขาเขาก็เอาไปขายห้าสิบเก้า
แล้วบ้านนั้นทำอะไรอะคะเย็บกระโปรงไหนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยนะคะอันนี้คือตัดเป็นเส้นๆอย่างนี้แล้วเย็บ
ตักไปสิ
ริบบิ้นแค่เนี้ย
เออ
เล็กแล้วนะคะตัดแล้วต้องเย็บพับขอบให้มันไม่รุ่ยแล้วนั่งปักมือโอ้ยแล้วถักเองไปขายที่ไหนจ๊ะ
ถ่ายเองใส่เอง
อาจ้าจ้า
ไม่ได้ไม่ได้ขาย
ใส่เองด้วยเหรอไม่ขายด้วย
ทางหญ้าเย็กมือหมดเลยที่ช่องที่ว่างๆเนี่ยเย็กหมดเลย
เดี๋ยวต้องเย็บลงไปหมดเลย
เจ้า
โอ้เยะย่าจีจีนะคุณผู้ชมท่านไหนอยากนึกสนุกอยากลองเย็บนะครับแนะนำให้มาที่ตรอกเล่าโจ้ได้เลยนะฮะเพราะที่นี่คือสวรรค์ของแม่ค้าคุณผู้ชมสามารถหาผ้าพื้นเมืองได้หลากหลายชนิดเลยนะฮะจะเป็นผ้าทอมือทอเครื่องแม่ค้าเขาบอกโตๆเลยนะสนราคาไม่แพงห้าต่อด้วยเพราะที่นี่เขาขาโศกาท่าตลาดอยู่แล้ว
อย่างเงี้ยผ้าแบบเนี้ยเราก็แบบเย็บมือปักมือเป็นผืนมาแบบนี้บางทีก็ซื้อเป็นวัสดุเอาไปแบบตกแต่งกระเป๋าได้เอาไปตัดแบบทำปลอกหมอนก็ได้อย่างเงี้ยแฟชั่นลูกไม้โอ้โหมีงานลูกไม้เพียบงานเพิ่งงานผ้ากระเดิงกระดุมอุปกรณ์ทุกอย่างมีครบเลยใช่ปะคะเฮีย
ครับ
อย่างงานพวกนี้ในกรุงเทพเราไม่ค่อยเห็นนั้น
ครับ
ไม่ค่อยเห็นเป็นเทปไหมคะ
กรุงเทพไม่ได้ขาย
ไม่มีด้วยเนาะ
ก็ที่เดียว
ทีทีเดียวถ้าเป็นงานแบบนี้อย่างพวกลูกปัดกระดิ่งอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะอันนี้พวกนี้มา
อันนี้มาจากกรุงเทพ
อ่าถ้าพวกนี้จะมาจากกรุงเทพคนที่มาซื้อส่วนใหญ่เป็น
ครับ ชาวเขาก็มีคนซื้อไปทำถนนคนเดินก็มี
อืม ทำงานฝีมือที่ถนนคนเดินใช่ปะคะอ๋อย่านนี้ถือว่าเวลาขายก็คือขายส่ง
ครับ ขายส่งก็ปลีกด้วย
ขายส่งด้วยปลีกด้วยใช่ไหมคะโอ้ยเลิศทางขายส่งด้วยถ้าเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยสิบเมตรหกสิบบาทเมตรละสิบบาทอย่างเงี้ยไปปักได้ค่ะมิน่าที่เชียงใหม่มีงานฝีมือเยอะเนาะ
ครับผม
ส่วนอุปกรณ์ตกแต่งนะครับทั้งลูกปัดหินโลหะหรือว่ากระดุมน่ารักน่ารักก็มีอยู่หลายร้านให้เลือกนะครับมีทั้งของทางเชียงใหม่เองหรือว่า import มาจากต่างประเทศก็มีนะครับ
ล้าลานตามากค่ะคือเห็นแล้วมันจะมีไอเดียมากเลยคือมันอยากจะเอาอันนั้นไปทำอันนี้อยากจะเอาอันนี้ไปทำอันนั้นมันล้าลานตาจริงๆมันใหญ่ด้วยของตกแต่งพวกนี้มาจากไหนบ้างอะคะ
มีทั้งในเชียงใหม่ในท้องถิ่นเนาะ
อ่าเก็บ
อันนี้จะเป็นของเชียงใหม่นะคะเป็นแผ่นอลูมิเนียม
มัน อ๋อไม่ใช่เงินเนาะเป็นแผ่นอลูมิเนียม
ไม่ใช่เงินค่ะ
ไหนคะ
กะลาเนี่ยค่ะ พวกกระดุมกะลาค่ะ
อุ้ย น่ารักอ่ะ
พวกนี้จะเป็นกระดุมที่เขาใส่กับชุดพื้นเมือง
มีลูกเล็กลูกใหญ่สี่เหลี่ยมวงกลมมี
ก็จะมีหมดเลยนะคะ
หัวใจตุ๊กตุนตุ๊กตา
ข้างบนนี้ก็จะเป็นออฟฟิศที่เรารับสอนด้วย
สอนอะไรคะข้างบน
สอนร้อยค่ะ สอนร้อยลูกปัดใช่ค่ะ
สอนร้อยลูกปัดเหรอว้าว
อันนี้จะเป็นลูกปัดแก้วที่เราเป่าเอง
แล้วนี่ส่วนใหญ่เขาเอาไปทำอะไรอีกคะเอาไปใส่อย่างนั้นให้เหรอหรือว่า
ทำแบบ ใช่ค่ะไปใส่แบบนี้ แล้วก็ใส่กับเงิน
อ๋อคือใส่เข้าไป
ใส่กับเงินใส่กับใช่ค่ะ
ใส่กับเงินก็ได้ใส่กับ
ใส่ทอง
ทองก็ได้หาโซ่มาใส่อะไรแบบนี้ใช่ปะคะ
แล้วก็เอาไปทำ ค่ะ
เนี่ยแหละครับ ถ้าใครอยากจะมีอาชีพเย็บปักถักร้อยจำพวกกำไลสร้อยคอ เน้น handmade แล้วแล้วก็คุณพี่เขารับสอนด้วยนะครับ วันหนึ่งก็ สองพัน บาท ได้ทั้งความรู้แล้วก็สร้อยกลับบ้านไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะช็อปอย่างเดียว ด้านในตลาดก็จะมีของใช้เสื้อผ้าสำเร็จให้ได้เลือกอีกเยอะเลยนะฮะ มีทั้งแบบทำมือก็จะราคาสูงหน่อย หรือจะหาแบบทำจากเครื่องจักรก็จะราคาย่อมเยา โดยเฉพาะเสื้อผ้าชาวเขานะครับ อย่างที่หมวยเล็กเขาเลือกใส่อยู่เนี่ย มีทั้งเผ่ากาเรียงเผ่าม้งแหมดูเหมือนว่าเธอจะสนุกสนานกับการใส่ชุดม้งจังเลยนะเธอ
ว้ายแม่หนูชอบมากเลยอ่ะ
ถ้ามาซื้อไปเลยซื้อไปเลย
ซื้อไปใส่ที่ไหนอ่ะ
โอ้ซื้อไปใส่เที่ยวแล้วกัน
ใส่ไปเที่ยว <laughs> หุยมีปีกนกด้วย
หน่อย
แม่ขาชุดนี้เนี่ยทั้งชุดแล้วราคาเท่าไหร่คะไงมองขวา
เลยพันห้าร้อยสองพัน
หมดชุดนี้สองพัน
เออหมดช่วงนี้สองพัน
พูดเป็นเล่นแม่เอาจริงไง
จริงจริง
ทำไมขายถูกอย่างเงี้ยคะ
นี่ห้าพันนะ
แม่เขาโชว์เขาห้าพัน
อย่า อย่ากลัวจะน้ามาซะหรอ
เอ้ยแม่นี่
นี่ของเธอนะและของฉันนะ ห้าพัน นะ แม่เขาบอกอย่างนี้นะฮะ หากันไม่ยากครับ ขอย้ำอีกทีว่าตรอกเหล้าโจ้เนี่ยอยู่หลังตลาดวโรรสนี่เองนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะเข้าไปดูไม่แน่นะครับ อาจจะมีของถูกใจราคาถูกๆ ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันก็ได้นะครับ
แน่เห็นไหมของเพียบเลยเปิดทุกวันค่ะพี่
เลิศ
ค่ะ
เป็นสวรรค์ของนักประดิษฐ์บางคนยังมาจากต่างจังหวัดนะคะเพื่อมาซื้อของที่ตรอกเล่าโจนี่แหละ
อืมอืม
ขอบอกว่าชุดชาวเขาที่นี่สวยมากนะพี่นะราคาก็แบบว่าถูกเพราะว่าเป็นส่วนใหญ่มาจากโรงงานบางอันน่ะ
ของเจ้าของร้านเมื่อกี้ที่ห้าพันเนี่ย เพราะว่าเป็นงานทำมือหมดเลย
งานทำมือหมด
อ่าแล้วที่หมวยใส่สองพันอ่ะ
งานโรงงานบ้าง
ก็อาจจะเป็นของมือสอง
ผสมเครื่องจักรบ้าง
ผสมเป็น จริงๆของหนูเป็นมือสองเมื่อกี้ถ้าอยากได้แบบสไตล์แบบชาวเขาจริงๆแล้วเป็นงานทำมือก็ซื้อมือสองได้เพียบเลย
อ๋อเหรอ
นะมือสองดีกว่า
เถอะถ้า
เพราะเราไม่ได้ใช้ทุกวันเออ
ใช่ใช่
คือถ้าไปเที่ยวเชียงใหม่หรือไปเที่ยวทางเหนือแล้ว ใส่บางชิ้นน่ะก็สนุกดีนะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักใช่
เออ
เรารู้จักเอามาเอามามาปรับก็ได้นะเอามาใส่กับกางเกงยีนหรือเสื้อยืดอะไร
หรือถ้าใส่ทั้งชิ้นไม่หมด เนาะ เนอะเออใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยมันก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งเหมือนสำเพ็งเลยคุณผู้ชมค่ะหรือไม่นะคิดเอาง่ายๆเหมือนสวนจตุจักรเลย
ใช่ <laughs> จริง
ใช่
เพราะว่ามีของที่แบบขายส่งขายปลีก ก็ถือว่าเป็นสำเพ็งน้อยๆของเชียงใหม่เลยทีเดียว
อืม อืม
ใช่
ไม่ต้องบินไปซื้อที่ไหน แต่มันอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ แล้วก็บอกคุณผู้ชมไว้ด้วยว่าบางทีนักท่องเที่ยวที่ไป ไปประเทศที่ใกล้กับพวกเราอะค่ะ
อ่า
ในสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆแห่งก็มารับของในเมืองไทยไปขายนะ
อืม
อ๋
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
อ
่า
เราไปเราไปเจอกระป๋องกระเป๋าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะคล้าย
อ่ะคล้ายๆก็ก็คิดได้เลยว่าเขามารับจากพวกเรานี่แหละจากสำเพ็งบ้างจากเชียงใหม่บ้างจากร้านที่หมวยเล็กพาไปนี่แหละ
อ่า
เราก็ยังเป็นแหล่งผลิตทั้งงานฝีมือและเครื่องจักรอย่าง
ใช่
ที่ใหญ่อยู่แต่ที่ ที่เราแปลกใจคือว่าบางทีเรื่องนี้คนเชียงใหม่ยังไม่รู้ว่ามีตลาดเล่าโจอยู่หลังตลาดวโรรส
ใช่ เหมือนที่หนูบอกพี่อะว่าเขา
อืม
เออหมวยเล็กบอกว่าคนเชียงใหม่มาถามว่าเอ้ามีอยู่ด้วยเหรอไม่รู้คือเราคิดว่ามีแต่ไนท์บาซ่าที่มีของพื้นเมืองหรือว่าของชาวเขาขายอะค่ะ
ไม่รู้อะ อืม
อ่ะก็ลองเปิดเปิดเปิดโลกใหม่เปิด
งั้นไปเลย
ถูกต้อง
โลกใหม่
เชิญเลยนะคะได้ตลอดเวลาค่ะอยู่หลังตลาดวโรรสกลางเมืองเลย
อืม
อ้าวต้องขอบคุณแอร์เอเชียด้วยนะคะสำหรับการเดินทางไปเชียงใหม่ทริปนี้ของเรา
ใช่แล้วค่ะ
เวลาหมดแล้วค่ะพวกเราสามคนต้องลาไปก่อนนะคะ
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้ากับรายการตลาดสดสนามเป้าสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ อ๋ออันนี้เป็นสุดท้ายเหรอ
ใช่หนูก็ลืมไปว่ามันตัดมาใหม่เป็นย่อยๆ
แต่ว่า ใครจะไปรู้ว่านี่คือเครื่องบิน มันไม่ใช่
เครื่องบิน
นกนกนก
โพลิพัทจัดให้